อันนี้ก็เกิดจากกรณีคุณอภิสิทธิ์กลับเข้าสู่พรรคประชาธิปัตย์มารื้อฟื้นพรรค
อืม
นะครับก็การคุณอภิสิทธิ์กลับมาก็แน่นอนเราเห็นภาพอย่างหนึ่งก็เกิดความมีความพยายามในการที่จะรื้อฟื้นพรรค ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะก็พรรคก็รื้อฟื้นได้คะแนนนิยมก็เริ่มตีกลับมา
อืม อืม
นะครับนะ แต่ว่า เราต้องดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าการกลับมาอย่างที่บอกคุณอภิสิทธิ์กลับมารื้อฟื้นพรรคไม่ได้กลับมารื้อฟื้นให้พรรคใหญ่โตเปี้ยงปังเป็นร้อยร้อยขึ้นไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เป็นการกลับมาเพื่อไม่ให้พรรคมันตาย ให้มันสามารถเดินหน้าต่อไปได้
อืม
จากยี่สิบห้าน่าจะดันได้ถึงสักสี่สิบคุณอภิสิทธิ์ต้องเดินสายแล้วอ่ะเดินสายทั่วประเทศ
อือฮึ
เพื่อรื้อฟื้นประชาธิปัตย์ก่อนรื้อฟื้นว่าพรรคเนี่ยกำลังจะเติบโตไปได้นะ สองก็ต้องมีนโยบายเด่นๆออกมาให้ชัดเจน นะครับ สามรู้สึกตอนนี้ประชาธิปัตย์ยังเป็น อยู่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
ค่ะ
บทบาทในสภาในการเป็นฝ่ายค้านจะเป็นอย่างไรถ้าสมมติพรรคเพื่อไทย มายื่นข้อเสนอ ให้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคประชาธิปัตย์จะเอาอย่างไร
อืม อืม
การ ร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการเปิดอภิปราย นะครับ อันนั้นแหละผมว่าจะเป็นจุดที่คน เห็นเห็นแล้วอาจจะแบบโอเค
อืม แต่นี่จะ อาจจะลำบากหน่อย สสเกินครึ่งจะไปอยู่กับภูมิใจไทยเสียส่วนใหญ่แล้ว
ใช่ฉะนั้นฉะนั้นมันก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย จะมีใครไปลงลงชื่อไหมในก่อนขอเปิดอภิปรายดีไม่ดีอาจจะเหลือสี่ท่านผู้เฒ่าอ่ะ